รวม 4 ของแก้ง่วง อย่างแรกกาแฟดำครับ เปิดเลย อันนี้ตื่นเลยอ่ะ หอมกาแฟเข้มมาก เฮ้ย อร่อยอันนี้แก้ง่วงได้ดีเลยครับ อย่างที่ 2 ถั่วครับ ลอง ถั่วโคว่าโอเคอยู่ มันได้เคี้ยวแบบเพลินๆนะให้กลางๆไว้ก่อน ต่อไปมะขาม3รสกินชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เปรี้ยวปาก อันนี้ตาสว่างเลยครับ จี๊ดจ๊าดมาก ช่วยได้ดีเลยอันสุดท้ายหมากฝรั่งครับ หมากฝรั่งโคว่าได้อยู่นะเคี้ยวเพลินๆนะโคว่าแก้ง่วงได้พอๆกับถั่วเลยครับโคกสรุปเลยนะครับ เอาแบบว่าแก้ง่วงได้ดีแล้วก็ได้นานเนี่ยต้องยกให้กาแฟพร้อมดื่ม Amazon Black No Sugar จาก CafeAmazon ขวดนี้เลย
ชอบตรงที่กลิ่นกาแฟหอมมาก รสชาติกาแฟเข้มอร่อยลงตัว คือไม่หวานน้ำตาล 0%เลย
โคว่ารสชาติเขาเป็นเอกลักษณ์ดีนะ ถ้าใครเป็นคอกาแฟดำมาถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เขามี 2 รสชาตินะครับ อีกขวดเป็น Amazon Black ราคา 29 บาททั้งคู่ ซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยครับ แล้วเพื่อนมีวิธีแก้ง่วงยังไงบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ